สวัสดีครับพบกับรายการทีมมัตเตอร์รีวิวนะครับ วันนี้ก็พบกับผมโซฮานนะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟของผมกับคุณสารามีนั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์ MC smallcity นะคะ โอเคครับขั้นแรกก็เข้ามาก็จะเจอป้ายต่างๆมากมายแล้วก็มีของแจกนะครับโอเคเราไปดูโซน เออนิ่งก็คือโซนป่าหิมะ หรือแล้วก็โซนป่าไม้ โซนป่าทะเลทรายก็โซนโลกเอนเดอร์ หรือเรียกง่ายๆก็ก็คือโซนธรรมชาตินะครับ
Let me show you what you're missing. Paradise with me, you're winning, girl. You don't have to roll the dice.
ต่างๆนะครับ ก็มีประตูกิจกรรม บ้านแอดมินก็คือบ้านของผม แล้วก็ตลาด แล้วก็ลาน พี วี พี ส่วนประตูกิจกรรมเราจะเปิดให้เล่นทุกวันเสาร์นะครับ ตั้งแต่เวลาบ่ายหนึ่งถึงบ่ายหนึ่งครึ่งนะครับ โอเคครับ โอเค โอเคครับ จบการรีวิวเซิร์ฟเวอร์ MC smallcity แต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ